สวัสดีค่ะ สินค้าของเราก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ คุณภาพของสินค้า กุ้งที่ใช้เป็นกุ้งขาวที่คัดเองสดใหม่ สดใหม่ทุกวันและมั่นใจได้ว่าเป็นกุ้งที่สด เพราะสั่งมาจากแพโดยตรง ซึ่งดีลกับเจ้าของแพกุ้งไว้ และราคากุ้งคือกิโลกรัมละ สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ บาท ราคาจะไม่ตายตัว เพราะเราจะคัดไซส์เป็นหลักค่ะ และวุ้นเส้นที่ใช้ เราเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นสด เส้นเหนียวนุ่ม เหมาะกับการทำกุ้งอบวุ้นเส้น และความพิเศษก็คือ น้ำซุปเป็นสูตรเฉพาะของร้านค่ะ ของที่เอามาใช้นะคะ จะใช้วันต่อวันค่ะ ไม่มีข้ามคืน หรือว่าเอาของเก่ามาใช้ค่ะ ลักษณะเป็นอาหารคาว เป็นวุ้นเส้นค่ะ ที่มีเส้นเหนียวนุ่ม เหมาะกับการทานลดน้ำหนัก จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรเฉพาะของร้านที่กินคู่กับกุ้งอบวุ้นเส้น รสชาติเข้ากันแบบลงตัว ตาสินค้าก็จะเป็นแบบรูปกุ้งค่ะ การบรรจุถ้าทานที่ร้าน ก็จะใส่ถ้วยโฟมค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้ากลับบ้านก็จะใส่กล่องให้ กล่องโฟมให้ค่ะ ไพรซ์ราคาสินค้าราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ส่วนลด ถ้าซื้อกุ้งอบวุ้นเส้นสามหม้อขึ้นไป ลูกค้าจะได้รับคูปองส่วนลดจากร้าน สิบ บาท เพื่อมาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อครั้งถัดไปค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะจะเปลี่ยนทุกเดือน ต้องนำมาใช้ภายในเดือนที่จัดโปรเท่านั้นค่ะ แล้วก็เพจ ช่องทางการขาย ช่องทางการขายจะก็จะมีเป็นแบบส่ง Delivery GrabFood ค่ะ ทำเลที่ตั้ง ก็จะเป็นตลาดกลางคืนที่ขายเฉพาะอาหารค่ะ การขนส่งก็ GrabFood ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่น การการโฆษณาจะมีแบบว่าเพจใน Facebook แล้วก็ใน Instagram นะคะ ไว้ให้ลูกค้าคอยติดตามข้อมูลข่าวสารที่เราจะลงเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆ และและมีลงในลงขายใน GrabFood ค่ะ มีการโฆษณาผ่านสื่อ คือทางการตลาดจะช่วยดีลกับเพจดังที่รีวิวอาหาร โดยเฉพาะเป็นตัวช่วยในการโฆษณาที่ทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ